I don't believe in destiny, I just do what's best for
โอเคเขาก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยผม ก็ยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่อง
ต้องเสี่ย
me.
โบ Channel อีกเช่น
Don't listen to my enemies, they're just full of
เคยนะผมวันนี้
มีก็ไม่ได้พังนะทุกคนแค่เราเอา
jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see
จอดไว้นะผมเพราะว่า รถมันเยอะแล้ว ก็ไม่มีเวลาขี่
รถก็ มัน
success in me. You ain't seen the rest.
ขี่ไม่ทันกันนะครับน้องๆก็ดู
I just wanna be the best at what I know.
ดิ มันจอดตากฝน
Better than the rest, just watch me grow.
นะทุกคนดูดิ
Put me to the test and watch me go.
มีน้ำเข้าไปคาบูด้วย
This is my
เดี๋ยว
ม
quest, I'ma make it, no they call me obsessed.
ีง
ซึ่งน้ำหมองมัน
I don't believe in
เดินมาแบบ
ดูทรงโคตรได้ครับ
destiny, I just do what's best for me.
เราจะ ตามกันเนาะ
Don't listen to my enemies, they're
แล้ว มันก็กินหวาน
ติด
just full of jealousy. Yeah,
เอาเมื่อปีคาบูน้ำหนา
this legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me.
ให้ พี่เอิญให้อามา พี่เป็นคาบูน้ำ เราจะ สตาร์ทดูว่ามันจะติดไหม นะทุกคน
You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know.
นี่น้ำมันอยู่ อ่ะ เฮ้ย
Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it, no they
โอเคเขาก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่องเสี่ยโบ Channel อีกเช่นเคยนะผมวันนี้มีน้องๆอ่ะขอมากันมาเยอะนะคนว่า
โซนิกหายไปไหน
พี่ครับถ่ายโซนิกให้ดูหน่อยครับพี่ครับโซนิกหายไปไหนนะครับทุกคน
โซนิกก็ไม่ได้พังนะทุกคนแค่เราเอาจอดไว้นะผมเพราะว่ารถมันเยอะแล้วก็ไม่มีเวลาขี่
รถก็มันขี่ไม่ทันกันนะครับน้องๆก็ดูดิ นี่อันนี้ก็จอดเน่านะทุกคน ดูดิน้องส้มจี๊ดเรา คุณนะ
น้องส้มจงส้มจี๊ด
นี่เรามาดูสภาพโซนิกกันเลยนะคน
โซนิกก็
<laughs> สภาพแบบจอด ตากฝนไว้นะคนประมาณ3 ปีนะคนไม่ขี่3 ปีแล้ว
สามขี่ไม่ปีส่งงานไม่เป็น
เดี๋ยวให้ดู3 ปีส่งงานบอแล้ว นี่ทุกคนดูดิ สภาพ ยางกับแปนเนาะมอโซอีเซเย
รถโฮมชัด
แต่ว่าโอ้แต่ว่าทรงมันงามไปเลยน้องมาบ่
ส่งงานมันได้
แต่ว่าผม
เปี้ยมเลย
ต่อไปนี้ผมจะปั้นโซนิคขี่แล้วทุกคนผมจะเอาหน้ามันลงอีกแบบหนาลงต่ำๆไหม
โอ้ยบอเอายกขึ้นสูงๆแหละเราใส่เครื่องซีบีแบบคือเรียนแบบยกล้อมันเออ
เห็น ทุกคนเราก็จะปั้นใหม่นะทุกคน
ใช่ผมก็
นี่วันนี้เราก็จะเอาออกไปขับให้ดูเลยนะทุกคน
แต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามันจะสตาร์ทติดไหมทุกคนว่ามันจอดนาน
ก็ไม่รู้ว่า มันจะติดไหมทุกคนเพราะว่ามันจ
รถก็ไม่มีน้ำมัน
อดนานนะทุกคน
มีบ่เนี่ย
ดูนี่คาบูเบิ้งเรามาดูคาบูหน่อยทุกคนเรานี้ที่ปิดไว้แต่ว่ามันจอดตากฝนนะทุกคนดูดิ มีน้ำเข้าไปคาบูด้วย
เดี๋ยว
มี
รถเก็บแบบ
ง
ซุ่มน้ำหมองน้ำมันมาเนี่ย
เบิ้งนี้ดูเครื่องไหม
เดี๋ยวมันจับอะไรมันจับแบบ จะมีปัญหาดิ
<laughs> น้ำมันดูน้ำมันก่อนทุกคนดูใต้บ่อดีโห โอ้ยโควิดป่ะนี่
ตาม
อย่างเยอะทุกคน มีบ่
มันมีหน่อยๆอันบอกให้พี่อามไปซื้อมาไป
เดี๋ยวบ้านหลังข้อบูติ
หลังเดี๋ยวให้เขาคันแต่เราสิหลังตอนนี้ ซุ่มเครื่องเป่าซุ่มถังลมแล้วแต่ว่ากับสตาร์ทมันก็เลย สตาร์ทถึง
ทุกคน
เดี๋ยวจังแบบ
ที่จริงมันต้องไล่คาบูก่อนลมหน้าก็ไม่มีนะคนแต่ว่าตอนนี้เราก็จะ ใส่สายคัดนี่คัดขาดนะทุกคน ที่ไม่ได้ขี่เพราะว่านี่แหละทุกคน
เจอก็
แบบ นี้ตำรวจจนคัดขาดอะครับผมน้องๆ
แล้วก็ ในคลิปนี้ของเราก็จะใส่คาบูตัวนี้ไปก่อนนะผมเพราะว่าผมจะเอาคาบูคันที่ผมใส่โซนิคคันเก่าผมมาให้เสี่ย โบว์ใส่นะครับผมว่ารถ
ว้าว
เป็นไงนะผม คันนี้ก็เป็น66 5ใส่วา
โอ้เจ้าห้าวาล์วเดิม
วเดิมวาวแดด
ดูทรงโคตรได้ครับ
แล้วเราจะตามกันเนาะ กูเหมือนว่าบ่ติดว่ะมันจอดโดน
ติด เอาเมื่อปีคาบูน้ำน่ะ ให้ไปยี่เอิ้นให้อามาไปปีคาบูน้ำ
ก็ได้
เราจะสตาร์ทดูว่ามันจะติดไหมนะทุกคน มีน้ำมันอยู่อ่ะ เฮ้ย
ง่ายกว่า
ติดโคตรง่ายอ่ะ
ผมว่ามันติดแล้ว
ติดง่ายเกินนะครับน้องๆ
ไปซื้อ น้ำมันมาไป
ยังไม่ซื้อก็ได้
ละลูกแค่ว่ารถมันติดแล้วแค่นั้นเดี๋ยวสมมติใส่เดี๋ยวเขายังไปซื้อน้ำมัน
ใช่ ใช้แม่เปลี่ยนคัดเราตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนสายคลัตช์กันนะทุกคนก็ใส่โซ่เราก็ไม่มีนะทุกคนเพราะว่า
ใส่โซ่โอไป
เสียสละให้กับคันนู้น ดูน้องส้มจี๊ดดิครับเอ้ยทรงคนได้น้องส้มจี๊ดก็จอดเป็นปีอะครับดูดิ จอดตากฝนนะ แล้วผมก็จะเอาไปล้างขี่เลยทุกคนดูดิโอ้ย
เอาครีมมันมันมีครีมบ่
เน่าเตร ไม่มีไม่ชิมหรอก
ครีมมันนี่ตัวเดียวเลยแล้วแต่มันใส่คาดมาเลย
นี่นะคนมีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดทุกครั้ง
หลายรุ่นหลายขนาดนานซีมาก
ดูทรงนี่คนทรงได้ปะ มานบูขอนแก่น <laughs> นี่สามผม
มันบูชัยภูมิ
โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นสายคลัตช์โดมิโนที่เราซื้อมาจาก
ขา
ปารีสนะทุกคนนี่อุ้ยแม่งไปดีตากัน นี่ทุกคนสายคลัตช์โซนิกใส่เลยนะทุกคนไป
ได้ใส่อันนี้เนี่ย
เนี่ยทุกคน นี่ก็เป็นโซ่เรานะทุกคนดูโซ่เข้ามาดูใกล้เป็นสนิมอ่ะ <laughs> ขี้เด็บบูเบิ้ง
อีบ่ได้จ้ะ
โคตรสุดอะครับน้องนวง
โคตรสุดอะครับน้องๆบอส
ตอนนี้เราก็ทำการใส่โซ่RK ของน้าหมอนนะครับ
เรามึงตายแล้วนี่
อ๋อคือกันไปนะ โซ่ก็น่าจะตายแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เผาหลายวันแล้ว โซ่ตายเผาบ่หอดว่ะ คือเรือหลายแถวะยี่ คือเรือหลายแถว
ยังมันสั่นอยู่
จับไปก่อน
สั่นเด้อ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็
อันนี้ก็เอาไปเสร็จ
ทำการ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ยางแบนนะทุกคน
เหลือแต่ตั้งคานนะทุกคน
ครับผมเดี๋ยวให้ช่างหม่ำพลังองุ่นตั้งนะทุกคน
เนี่ยไปรอเรียนแบบกันเด้อ
เดี๋ยวใส่แว่นเก็บทรงก่อนสักนิดนึงเย็นโด ไปเดี๋ยวทุกคน
เอานะครับ
สูบลมก่อนเนี่ย
ไม่ถูกแล้วหรอเอาถูกแล้วไหม
มีสูบตลอด
ถูกแล้ว
ตอนนี้เสื้อก็มีขายนะทุกคนนะแขนยาวก็มีนะโอ้ฝนจะตกมาแล้วว่ะทุกคน ต้องเชี่ยวมาละ
งูเขียวหางไหม
<laughs>
โบไปเอาสูมาก่อนนะ
อ๋อโคตรได้เนาะส่งเนาะ
ยอมเอาสูมาเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาขับเล่นให้น้องๆดูนะคนนี่ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคนก็มีน้องๆถามมาเยอะนะคนว่าโซนิกพี่ไปไหนนี่นะคนก็เอาโซนิกมาปั้นขี่แล้วนะคนต่อไป เราก็จะขี่โซนิกนะทุกคนเอา วันนี้ก็จะเอาโซนิกไปขี่เล่น รถได้หน่อย แต่ว่ามันเลอะๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ล้างไง นี่แตกแค่นี้อ๋อโบยันไปถาได้ไปสะพาน
ขอสะพาน โอ้ยครับก็โซนิกเราก็สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ เราก็จะเปลี่ยนคาบูนะผมคลิปหน้าโอเค
คลิปหน้าเดี๋ยวก็ทำคลิปไล่คาบูกันนะทุกคนแต่ว่าคลิปนี้บ้านหนาวขาว
ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไป
แต่ว่าคลิปนี้เอาไปออกวิ่งกับเอ็มอ่ะ
เดี๋ยวผมจะออกตัว
ครับผม แล้วก็ <laughs> จานหิ่ง
จานนี้ไปแล้ว
สตาร์ทให้น้องๆฟังหน่อย โอ้ยจะใส่ เดี๋ยวเปิดหัวเหรอ มาแล้วทุกคนลองวิ่งดู สู้เอ็มไม่ได้ดอก คุณเอ็มเบิ้ล
ว้าเดี๋ยวมาวันแรกละ